สวัสดีครับผมกุลครับจาก ยู ดี Asset วันนี้นะครับเราจะพามาชมที่ดินสวยๆในย่านปากเกร็ดกัน โดยที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ตำบลท่าอิฐนะครับอำเภอปากเกร็ด ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีอีกตำแหน่งหนึ่งเลย เนื่องจากสามารถเข้าออกได้หลายทางนะครับ ไม่ว่าจะออกทางซอยท่าอิฐนะครับ หรือเข้าออกทางถนนราชพฤกษ์นะครับ ทางซอยท่าอิฐหมู่ห้านะครับ ก็สามารถเข้าออกได้ ทั้งยังใกล้กับสถานที่สำคัญสำคัญหลายที่นะครับ เช่น วัดแสงสิริธรรมนะครับ เซ็นทรัลเวสเกต เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ บุญถาวรราชพฤกษ์ โฮมโปรชัยพฤกษ์ อีกทั้งยังใกล้กับแหล่งชุมชนแล้วก็ร้านค้าสะดวกซื้อนะครับ คืออยู่ย่านนี้นะครับ สามารถหาซื้อของกินได้สบายๆเลย ต่อมานะครับ เรามาดูรายละเอียดของตัวที่ดินกันบ้าง สำหรับที่ดินที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้นะครับ เจ้าของขายยกพร้อมกันสองแปลงนะครับ แต่ว่าที่ดินทั้งสองแปลงนี้นะครับ จะไม่ได้อยู่ติดกันนะครับ โดยจะเป็นที่ดินติดถนนหนึ่งแปลงนะครับ แล้วก็ที่ดินที่เข้าไปในซอยอีกหนึ่งแปลงนะครับ ซึ่งระยะห่างระหว่างสองแปลงนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณร้อยเมตรนะครับ ก็ไม่ห่างกันมาก เรามาดูรายละเอียดของแปลงแรกกันเลยดีกว่า ที่ดินแปลงแรกนะครับ จะมีขนาด ยี่สิบแปด ตารางวานะครับ เป็นที่ดินติดถนน หน้ากว้างที่ดินนะครับ ขนาดประมาณ สิบเอ็ด เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เก้า เมตรนะครับ จะเหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ หรือทำร้านค้านะครับ ก็สามารถทำได้ เพราะว่าตำแหน่งของตัวที่ดินเองนะครับ จะอยู่ใกล้กับวัดแล้วก็แหล่งชุมชนนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ ยังไม่ได้ถมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่เราจะถมนะครับ ก็ถมไม่เยอะ เพราะว่าต่ำกว่าถนนนิดเดียวเอง ต่อมานะครับ แปลงที่สองนะครับ ก็จะเป็นที่ดินที่อยู่ในซอยนะครับ ซึ่งห่างจากแปลงแรกประมาณ ร้อย เมตรนะครับผม จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางวานะครับ ความกว้างที่ดินนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตร เป็นที่ดินที่ยังไม่ได้ถมนะครับ โดยแปลงนี้นะครับ จะเหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ หรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้นะครับ สำหรับแปลงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวราคานะครับ ของทั้งสองแปลงนะครับ จะขายอยู่ที่ราคาเดียวกันนะครับ ขายอยู่ที่ตารางวาละ สามหมื่น บาทนะครับ ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยนะครับ สำหรับที่ดินในย่านนี้ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือหรือใครนะครับ อยากจะฝากขายที่ดินนะครับ ฝากขายบ้านกับเรานะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ